ทวีจันทร์นะคะ ส่วนดรัมเมเยอร์นะคะและคฑากรนะคะ มีรายนามดังต่อไปนี้นะคะ 1นายธนฤตแสนมโนนะคะ 2นางสาวรัชฎาวรรณ สามลนะคะ 3นางสาวสุทธิพันธ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา 4นายฐิติโชติวิทยาฐานะนะคะ 5นายกชการผู้ตระกูลนะคะ และ 6นายธนกิจใคร่เรียนค่ะ จีนนั่นเองนะคะ เป็นประเทศ ที่มีประชากรมากที่สุดในโลกนะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นนะคะ มีสิงโตด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นการแสดงของดรัมเมเยอร์และคฑากรค่ะ
4 5 6 7 8 2 3 4 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4
ค่ะ คอยดูไว้นะคะ คอยจับตามองไว้นะคะ
5 6 7 8
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8
ค่ะ ในส่วนของดรัมเมเยอร์และคฑากรนะคะ มีรายนามดังต่อไปนี้นะคะ นายธนฤทธิ์แสนมโนนะคะ นางสาวรัชฎาวรรณ สามลค่ะ นางสาวสุทธิพันธ์ปาลกวงศ์ณอยุธยาค่ะ นายสิทธิโชติพงศ์วิทยาฐานะนะคะ นายกชการผู้ตระกูลค่ะ และนายธนกิจใคร่เรียนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นในส่วนของชุดแดงนะ